สวัสดีเพื่อนๆแฟนๆ PokeSaga กันด้วยนะครับ อยู่กับผมมิสเตอร์เพียวกันอีกเช่นเคยในเซิร์ฟ หนึ่งพัน ครับผม ก็ในวันนี้ครับ เราจะมาจับนกวายกันนี่ นกวายจะมาในช่วงอากาศหิมะตกหนักมากครับผม จะมีนกวายมีตัวฟิเซอร์เนาะแล้วแล้วก็มีตัวแอปโซนะครับ Yveltal ของเรานะครับ วิธีจับนะครับก็ให้กดจับอัตโนมัติไปก่อนครับจนกว่าจะเจอครับ เพื่อที่เราจะได้เอาโปเกมอนที่เราไม่ใช้เนี่ยไปวิจัยได้อ้าวสัตว์เลี้ยงเต็มโธ่ก็เรามาดูตรงนี้ครับเวลาสัตว์เลี้ยงเต็มให้เพื่อนๆมาดูที่แล็ปท็อปตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาโปเกมอนใส่ไป หรืออาจจะมาตรงวิจัยนี่ก็ได้ เอาโปเกมอนที่เราได้ซ้ำมาครับ เอาไปใส่ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะให้โปเกมอนเราเนี่ย เอาไปบวกค่า status ได้ เวลาเราจับได้ตัวซ้ำเนี่ยครับ มันก็จะเอาไปบวกค่า status เราได้ ลองดูครับ ถ้ามันซ้ำเยอะนะแต่ตอนนี้เรามีแล้วใช่ไหม แล้วก็เอาไปฝากวิจัยไว้ แล้วก็ไปดูตรงแล็ปท็อปตรงนี้นี่จะเอาเข้าไว้ก่อน จะเข้าได้ครั้งละยี่สิบตัวเนาะ ก็เอาไปใส่ในส่วนของแล็ปท็อปได้ บางตัวก็จะเป็นตัวที่สุ่มกาชาได้มานะครับ เพื่อนๆก็เอาไปใส่ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาจับกันตรงนี้ มีน้องๆแจ้งแจ้งเตือนรัวๆครับ จับนกวายได้กัน อันนี้ผมจับออโต้ไปก่อนนะครับ จับไปครับผมจนกว่าจะเจอ มันแจ้งเตือนเนื่องจากนี่ครับ ผมขี้เกียจไปเสียของจับมันครับ เอาบัตรจับอัตโนมัติก็มีโอกาสสุ่มจับได้ครับ ก็เลยไม่ได้เข้าไปจับในตัวเกมเนาะ อ้าวมาแล้วครับนกวายเรา นี่มาพร้อมกับตัวนี้ด้วยนะ ไอตัวผีของเรา เรามาลองดูครับว่าเราจะจับได้หรือไม่ อ้าว โอ้โห วิ่งเข้าหาอย่างนี้ แสดงว่า เป็นใจชัดๆครับแบบนี้ ในกดโยนฟรีไปก่อน สาม สองอันเนาะ แล้วก็กดโดโดนัท เอ้ยไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็กดไปเรื่อยๆครับ สักสองอัน อ่า มัน มันใกล้จะหนีใช่ไหม แล้วก็กดเหยื่อระดับสูงไป แล้วก็กดฟรีก้อนหินปลา แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ครับ เพื่อเป็นการประหยัดของเราครับ ปาไปจริงๆกลัวมันหนีครับก็เลยกดอันนี้ไป เหยื่อระดับสูงแล้วก็กด ปาไปเรื่อยๆครับ ผมมีแค่ห้าสิบแปดอันครับไม่กล้าไม่อยากไม่อยากเสี่ยงเอามา ใช้หมดครับเผื่อมีเทพหลุดในเขตจับมาแล้วเราจะ ต้องเอาเพชร ไปแลกกับ การจับเทพหลุดครับก็เลยใช้ของฟรีไปก่อนครับให้ได้คุ้มที่สุดเนาะ ก็ปาของฟรีสองครั้งนะครับ อันนี้ก็น่าจะสามครั้งแล้วยังไม่หลุดนะแล้วก็ปา แฮมเบอร์เกอร์ไป แล้วก็น่าจะต้องเหยื่อระดับสูงนะครับ ลองจับดูไหมหกเปอร์เซ็นต์นกวายเป็นไงเพื่อน สนใจอยากไปอยู่กับเราไหม เราเลี้ยงดีนะ เราต้องติดสินบนมันก่อนไหม ถ้า ถ้าเพื่อนยอมมาอยู่กับเราเดี๋ยวเรา จะทำเพื่อนเป็นร่าง master เพื่อนสนใจไหมเพื่อนมาอยู่กับเรา ปรับปรับ อือหือไม่มาครับ เพื่อนบอก เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เพื่อนสนใจไปอยู่กับเราไหม อืมเพื่อนบอกยังไม่มา เพื่อนขอกินอีกหน่อยได้ไหม ช่วงนี้ขาดแคลน หิวมากเลย ขออีกทีเพื่อนมาหรือยัง ยังไม่มาครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วนะ กดเหยื่อระดับสูงไปครับเรากด ระเบิดไปเพื่อน เราจะใช้กำลังแล้วนะเพื่อนนะเพื่อนไม่มา โอ้สุ่มเสี่ยงจะหลุดครับเอาเหยื่อระดับสูงไปครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ปาด ปาได้หนึ่งทีครับ เราก็กดฟรีไปครับ เรากดจับครับ สิบเปอร์เซ็นต์ มาหรือไม่ จริงๆมันจะตันแค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ ที่เหลือก็วัดดวงครับ ไม่กล้าปาไปเยอะครับกลัวตายครับ เราเก็บในส่วนของ ไข่ระเบิดไว้ใช้ช่วงท้ายๆเนี่ยครับ เพราะว่า ถ้าปลามากปลาใส่มากไปครับไอตัวหินฟรีครับ มันจะทำให้ โปเกมอนตายครับ ชื่อขึ้นไหมเพื่อนแบบนี้ หินดำๆนึกว่าชื่อเราขึ้น นกวายฉันเลือกนายไปอยู่ฉันหน่อยเถอะ ยังไม่มา ทีมบินเราจะได้ครบทีมครับ ก็ทีมบินที่ผมจะทำก็จะมีตัวโฮโอมีนกวายแล้วก็มีตัวยักษ์เขียวร่าง master ครับ ผมแลกสติกเกอร์ยักษ์เขียวร่าง master มาแล้วนะก็เหลือแค่ ทำโฮโอกับนกวายให้เป็นร่าง master แต่เราต้องจับนกวายให้ได้ก่อนครับ ตอนนี้เพื่อนยังไม่อยากมาอยู่กับเราเลย ไม่กล้าปา ระเบิดใส่ครับกลัวตายครับ สงสัยต้อง ปาระเบิดอีกหนึ่งที ปั๊บ ชื่อขึ้นแบบนี้ โอ้เรียบร้อยครับ นกวายมาอยู่กับเราครับ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ตัวแรกครับ เรียบร้อยครับ นกวาย ฉันเลือกนาย มาครับ อ่า เราก็ไปจับตัว ตัวผีต่อ เห็นแวบๆไปไหนละ นี่นี่นี่ตัวอยู่อยู่บนครับ สามารถกดที่หน้าจอตรงนี้ได้นะครับ มันจะเดินไปอัตโนมัติครับ อ้าว เพื่อนเล่นไปแล้วครับ จะเอามาเลยไหม อ่า นี่ไง เสร็จเรา ตอนนี้ผมจะยังไม่ใช้เหยื่อกับ ระเบิดระดับสูงนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้เป็นตัวแรอะไรขนาดนั้นครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เอาไว้พวกระดับสูงเนี่ย พวกเหยื่อกับระเบิดระดับสูง เอาไว้ จับในส่วนของพวกเทพระดับสูงครับ พวกระดับนี้ถ้าหลุดก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่ได้ซีเรียสมากครับ ไว้ค่อยมากด auto จับใหม่ก็ได้ครับ มีโอกาสได้อยู่แล้วครับ โอเค เราได้นกไว้แล้วเพื่อน เราไม่ซีเรียส เดี๋ยวนะ ตัวไหนอีก ตัวนี้แล้วกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลองสุ่มจับไหม เปิดติด ยังไม่ปาระเบิดอะไรเลย ให้เกือบไป หาเอาเหยื่อไปเพื่อน จับแบบไม่ปาระเบิดใส่ ได้หรือไม่ หลุดครับ งั้นขอสัก ทีนึงแล้วกัน อย่างน้อยเราได้มาตัวหนึ่งก็โอเคแล้วครับ เรา บัตรผมมีห้าร้อยนะ แต่ผมจะยังไม่เอามาจับหลายตัวครับ ไม่เอา ไปให้มันเหลือเฟือเกินครับ เพราะว่า เผื่อมีเทพหลุดในเขตจับมาครับ เราจะได้เอาไว้จับตัวนั้นครับ เนี่ยครับ หมดไปน้อยมากครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ นี่ลองกดออโต้จับสักทีนึงไหม เผื่อได้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้มา ป๊าบ โอ้เรียบร้อยครับ ไม่ได้ นี่แล้วก็ไฟเยอร์ เดี๋ยวเราไปจับไฟเยอร์กันดีกว่า ไปหาจับไฟเยอร์กันครับ เนียส เพราะว่า ไอตอนที่รับเจ็ดวันนะครับ อ่าไฟเยอร์มาแล้ว ผมไปเลือกในส่วนของ ฟิเซอร์ครับ เพื่อที่ไฟเยอร์ผมจะมาจับตรงนี้ครับ ไฟเยอร์มันจะมีให้จับตรงนี้แล้วก็ตัวทันเดอร์เนาะ จะมีตรงนี้เหมือนกันในเขตจับระดับต่ำแล้วก็ มาใช้ ของจับพวกนี้ได้ เอาไว้ไปสะสมใน book ครับ ได้หรือไม่ โห ชื่อขึ้นนึกว่าได้ โถเอ้ย เอาแย่ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆฟาร์มไปครับ ครับระเบิดอีกทีนึง ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ พอดี มาอัดอยู่ด้านนอกเนาะไม่ได้ใช้ไมค์ อาจจะมีเสียงรถมาผ่านมาบ้างครับ เพราะว่าผมอยู่เขตชานเมืองครับ จะมีพวก รถ ที่ชาวไร่ชาวนาเขาใช้ทำการเกษตรกันเนาะ อันนี้ก็ เป็นที่เข้าใจได้ครับ เราอยู่เขตชานเมืองก็จะประมาณนี้ อันนี้ลงทุนกับมันหน่อยครับ เพราะว่าจะแค่ครั้งเดียวครับ อย่าให้มีครั้งที่สองนะเพื่อน สี่เปอร์เซ็นต์ มาไหม ลองดูไฟเยอร์เราจะอยู่ด้วยกันไหม ยังครับ ไฟไฟไฟเยอร์บอกเดี๋ยวก่อน แต่เดี๋ยวก่อน ป้า ถ้าจับล่ะ ได้ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ เออยังไม่ได้ครับผม โอ้โห สายเกลือ เหยื่อจะหมดแล้วเพื่อน ปาไปครับ สองทีครับ อ่า แล้วก็จับหนึ่งที ปาสองที จับหนึ่งทีครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไอ้ตรงเนี่ยครับ เนี่ยครับ เหยื่อระดับสูงมันกระพริบครับ แสดงว่าถ้าเราหลุดอีกหนึ่งทีเนี่ย มันจะ หลุด ถ้าจับอีกหนึ่งทีมันจะหลุดครับ ถ้าเกิดว่าจับไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่า เรา จับได้ก็ดีไป พยายาม ให้เลือดเหลือน้อยๆแล้วจับครับ จะมีเปอร์เซ็นต์โอกาสจับได้ง่ายขึ้นครับ ชื่อขึ้นไม่ใช่เรา เอ่อ ปาระเบิดอีกหนึ่งที จับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไหมเพื่อน ขอหน่อย อือหือ ไฟเยอร์ เอาเรื่องเหมือนกันนะ กินของเยอะเหมือนกันนะเพื่อน อ่า ชื่อขึ้นแบบนี้ เรียบร้อยครับ ไฟเยอร์ เสร็จฉันละ เรียบร้อยครับ ไฟเยอร์ เอาแค่นี้ครับ แล้วเราก็ กดจับ auto ไปครับ เหยื่อเราเยอะครับ จริงๆมันฟาร์มหาง่ายครับ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับ เต็มแล้วเราก็จะเอาตัวที่ซ้ำเนี่ย ไปฝากในคลัง อ่า ผ่านด่านครบ รับเพชร ผ่านด่านให้ครบนะครับ ผ่านด่านเยอะๆ ถ้า อันนี้ผม ต้องแจ้งหลายๆคนก่อน บางคนอาจจะลืมดูตรงนี้เนาะ เวลามาจับเทพ ต้องดูตรงนี้ว่ามัน ผ่านด่านหรือยังนะครับ ไปที่กลยุทธ์ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาครับ เนี่ยต้องผ่านด่านภูเขาหิมะ ภูคู ถึงจะ มาจัดได้ครับ อันนี้เขตระดับสูงนะ เขตระดับต่ำก็ดูตามนี้ครับ ต้องปลดล็อกให้มีรูปภาพขึ้นแบบนี้ก่อนครับ ถ้าเป็นสีเทาอยู่แสดงว่ายังจับไม่ได้นะ ถ้าอย่างสมมติว่าเราจะมาจับพวก ราดิออส ราดิอัสเนี่ยเห็นไหม เราต้องผ่านด่านเกาะลับก่อน แต่เราจับเชมินเราก็ต้องมาผ่านด่านภูเขาไฟเทพก่อน ประมาณนี้ครับ ต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะ ก่อนที่เราจะจับอย่างลูเกียเนี่ยหลายคนรีหากันไม่เจอ เพราะว่ายังไม่ได้ผ่านด่านที่ราบแสงดาวครับ ด่านที่ราบแสงดาวอยู่ตรงไหน ก็นี่ครับ อยู่ตรงด่านผจญภัย ที่ราบแสงดาวน่าจะอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า เห็นไหมครับ ตรงเนี้ยข้างบนเนี่ยครับ มันจะมีชื่อด่านอยู่ครับ ตรงนี้ก็ได้ครับ ทะเลทรายเพลิง ตรงนี้ครับ ที่ราบแสงดาว เดี๋ยวนะ อันนี้ด่านอะไร หาดทรายแสง ภูเขาไฟ เขาสายฟ้า นี่ครับ ที่ราบแสงดาวด่านนี้ อยู่ข้างบนตรงนี้ ตรงข้างนอกมันจะเขียนว่าทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าดาวครับ แต่เข้าไปนี่คือด่านที่ราบแสงดาวครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ ถ้าเราผ่านด่านแล้วนะครับ ผ่านด่านยังไง ผ่านด่านให้ได้ เนี่ยครับ มันจะขึ้นคำว่าแม็ก ถ้าขึ้นคำว่าแม็กแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถ ไปจับได้นะครับ มันจะปลดล็อกตัวละครให้เราจับ แล้วก็ช่วงเวลา ใกล้ตีบอลแล้ว ทีมผมไปแลกมาแล้วนะครับ ไอ ดี นี้ก็คือ แลกในส่วนของลูซามิเนะแล้วก็คิเรมยูโนวามา ทำไมถึงแลกลูซามิเนะ เพราะว่า เอาไว้ปลดด่านดาวปรารถนาครับ มันมีด่านด่านนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะมีอยู่ด่านหนึ่ง เดี๋ยวขออนุญาตหาก่อน ด่านที่ใช้ลูซามิเนะเนี่ยครับ ด่านนี้ วิกฤตการณ์ปรสิต จะใช้ในส่วนของลูซามิเนะแล้วก็เนคอนมาครับ สำหรับสายถึกก็มีประโยชน์ครับ เพราะว่า เราจะเล่น ตัวฮีทานอยู่แล้วเนาะ มันเป็นสายถึกก็ตรงนี้ก็มีประโยชน์อยู่ครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี เซิร์ฟ หนึ่งพัน ก็เลยยังไม่ได้ปลดเนาะ ก็มีประโยชน์อยู่ ส่วนยูโนวาเอามาใส่เข้าทีมไว้ เอาไว้เป็นทีมแบกครับ เพราะว่าการที่ใส่ยูโนวามาเนี่ย เราจะผ่านด่านง่ายขึ้น เพราะว่าโปเกมอนมันจะติดแช่แข็ง หรือถ้า โปเกมอนไม่ได้ติดแช่แข็ง เราก็ จะทำ damage ได้แรงครับ เพราะว่ายูโนวาเนี่ย การที่ โปเกมอนโจมตี skill น้ำแข็งไปเนี่ยมันลด เอช พี ฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เนี่ยครับ จับ Fire มาเพราะว่านี่คือเหตุผลหลักเราครับ อ่า เอามาบวก speed ให้กับโฮโอเรานะครับ เนี่ยครับ เอามา ทำตรงนี้ครับ ลูเกีย ค่อยๆทำไปครับ ซิลบี้ อันนี้ก็รอเวลเจ็ดห้าเนาะ แล้วก็ลิซาดอน ลิซาดอนก็รอความสนิท ถ้าอยากให้เต็มไว ให้มันแจ้งเตือนให้เรามาอัพ ให้เราเอามาใส่ตรงนี้ครับ ตัวที่เราต้องการจะอัพ เนี่ยครับ เอามาใส่ตรง ทีมรอง เพื่อที่มันจะเด้งขึ้นมาให้อัพตรงแถวๆนี้ครับ แถวๆมุมข้างล่าง เราก็จะได้มาอัพง่ายๆ เรามารีวิวกิจกรรมหน่อยเนาะ ก็วันนี้อันนี้ครับเป็นของสำหรับ อัพในส่วนของ อุปกรณ์ตรงนี้อาวุธ อ่า ถ้าฟิวชั่นเนี่ย ถ้าบวกเก้าแล้วมันจะต้องใช้อันมาเกียครับ เป็นตัว ในการอัพเนาะ นี่นี่ผมจะอัพก็ได้แต่ผมของยังน้อยอยู่ครับ ผมสะสมไว้ก่อนครับ ค่อยๆทำครับ ยังไม่ทำตอนนี้ ถ้าเกิดว่าบวกเก้าแล้วเนี่ย มันจะต้องใช้ในส่วนของอันเนี้ยมาอัพนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นของสำหรับอัพสัตว์ขี่ของเราทำสายดองนะครับ สามารถเอาเพชรมาซื้อตรงนี้ได้ เอาไว้อัพพวกสัตว์ขี่เนาะ ให้ได้ status เยอะขึ้น มีประโยชน์นะ แล้วก็มีพลังกาย เพราะว่ากิจกรรมเนี่ย มันจะมีกิจกรรมพลังกายมาครับ ลูกเกียร์สามารถผสมได้นะครับ แต่แนะนำให้ไปจับในเขตลับดีกว่า จะค่อนข้างประหยัดของเนาะ กิจกรรมใช้เพชรก็จะเป็นของพวกนี้ครับ แล้วก็ ที่พลังกายเมื่อกี้เนาะ เนี่ยถ้าเราใช้พลังกายครบใช่ไหมผมวันนี้ผมใช้ไปสองพันสองละ มันจะได้รับหินถ่ายทอดครับ แล้วก็หินปั๊มเซตเอามาอัพปั๊มเซตเราได้ ผมอัพไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็กิจปฏิหาร มีพวกสติกเกอร์ ร่างเรโซแนนซ์ ร่างเมกาต่างๆเนาะ ก็อันนี้ นิทานผมยังไม่ได้มีของแลกมาทำ master นะครับ แล้วก็ยังบวกไม่ถึงด้วยก็เลย ยังไม่ได้ทำ แต่สิ่งที่ผมเพิ่งแลกไปก็คือนี่เลย อ่า แก๊งล็อกเก็ตครับมูซาชิกับโคชิโร่ ถามว่ามีประโยชน์ยังไงช่วงต้นเกมครับ status หลักหน่วยเราครับ มันมีประโยชน์นะ ก็เลยไปแลกมาก่อนทำให้เราเนี่ย ทีมเรา แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ของพวกนี้หาได้จากไหนก็กิจกรรมเติมเงินครับ มันจะอยู่ตรงนี้ครับ ในส่วนของกิจกรรม เติมเงินเลือกรางวัลเนาะ ถ้า เราไม่เอาซีการ์ดแฟร์นะครับ เราก็มาสมุดได้หรือตรงนี้ เอาแฟชั่น ในในส่วนของฟาร์มนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ สามารถ เอามาแลกตรงนี้ได้ เปิดถ้ำอันต้าเรียกโซกาเลโอมาเป็นสัตว์คีมันเป็น skin ไหมครับ แต่จะใช้ skin พวกนี้ได้เพื่อนๆต้องอัพสัตว์ขี่ให้เวลถึงตามที่ skin มันมีก่อนนะ ถ้าอันเนี้ยน่าจะเป็นในส่วนของเลเวลห้าสิบกว่าครับ ถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวเราไปตีบอสกันดีกว่า อ๋อ วงล้อก็จะเป็นเนี่ยครับตัวนี้ ตัวอะไรนะ เขาเรียกว่า มันเป็นธาตุไฟผีครับ ผมจำชื่อไม่ได้ อ่ะ เอนเต้นะครับ นี่ตัวนี้ ไฟกับผี เก่งครับ แรงมากครับ skill ติด critical ทุก skill ครับ ถ้ายิ่งติด critical บ่อย ทำให้เราเนี่ยโจมตีแรงขึ้นไปอีก ทีมตีบอสผมใช้ทีม เดี๋ยวลองทีมนี้ก่อนครับ เพราะว่าบอสวันเสาร์อาทิตย์มันเป็นธาตุแมลงเนาะ ก็ธาตุไฟก็อาจจะได้เปรียบอยู่ แต่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเซราบี้ดูครับ เพื่อจะแรงขึ้น แล้วก็ตัวกลางเอาเป็นเซราบี้แล้วกัน ตรงนี้เป็นโฮโอ ถ้าเซราบี้เนี่ยผมใส่แค่นี้ครับ ในส่วนของเนี่ยครับ skill ลึกลับเอาไว้เผื่อตีบอสครับ ไม่รู้ว่าจะช่วยได้เท่าไหร่ อันนี้ประมาณพันสี่เนาะรอบแรกเดี๋ยวลองดูรอบที่สองครับ ปกติแล้วผมตีบอสขึ้นที่หนึ่งทุกวันนะครับ แต่ไม่ได้อัดลงมาให้เพื่อนๆดู เพราะว่าหลายๆอย่างก็เป็นส่วนของกิจกรรมที่เคยรีวิวไปแล้วเนาะ แล้วก็เคยแนะนำเทคนิคกันไปแล้วก็เลยไม่ได้มารีวิว แล้วก็ไม่ได้มาแนะนำเพื่อนเพิ่มเติม เพราะว่ามันจะซ้ำครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถไปหาดูคลิปเก่าๆได้ครับ ทุกคลิปนะครับ ผมจะมีเทคนิคแนะนำตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหน เพื่อนๆสามารถไปดูตรงนั้นก็ได้อ่าใต้ตั๋วนี้ด้วยนะ บัตรจับระดับสูง มันจะแรนดอมมาครับ ค่อนข้างดีอยู่ ก็ใส่เซราบี้แล้วก็ damage เพิ่มขึ้นเยอะอยู่นะแต่ลองเปลี่ยนเอายูโนไว้ตรงกลางไหมเซราบี้ไว้ตรงนี้ เผื่อจะได้ damage เพิ่มขึ้น ตอนนี้ประมาณ สี่พันสี่ร้อย แล้วเดี๋ยวดูรอบต่อไป ก็ในส่วนของ ไอ ดี นี้นะครับ พลังผมยังอยู่ที่อันดับหนึ่งอยู่ พลังอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านกว่าๆถ้าใส่ทีมหลักนะ ประมาณ สาม ล้าน อ่า ประมาณ เดี๋ยวนะ ประมาณนี้ เห็นไหม สามล้านกว่า สามล้านหนึ่ง แต่ใส่ทีมรองยังไม่เคยลองเหมือนกันว่าจะชนกับเพื่อนไหวไหม เพราะว่าทำไมถึงเอายูโนวามา เพราะว่ามันจะทำให้เราฟาร์มง่าย แล้วก็เซราบี้ก็ถ่ายเปลี่ยนวนออกไป เซราบี้ยังใช้ตีบอสอยู่นะครับ มันยังมีประโยชน์อยู่ครับ เนี่ยครับ รอบละประมาณ สองพัน กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ตีไม่แรงไม่เป็นไรครับ เราเน้น ประมาณนี้ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นยักษ์เขียวดูครับมันลองเปลี่ยนกันได้ครับ เน้นเข้าร่วมครับไม่ไม่เน้นเข้ารอบมากเพราะว่าบอสวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย มันมีให้เก็บตัวอาทิตย์อยู่แล้วครับ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้ต้องรีบใช้ขนาดนั้นครับ เราไปเน้นบอสวันจันทร์ถึงศุกร์ดีกว่าครับ อันนี้ผมสามารถเปิดของให้เพื่อนๆดูได้เนาะเพราะว่า แต่ละคนเนี่ยมันทำของไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ วี พี ก็ไม่เท่ากันของที่ทำกันมาก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพื่อนๆจะหาตัวมาแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ได้หมดครับ ไม่ซีเรียสครับเล่นเพื่อความสนุกพอครับอันนี้ ไม่ได้ซีเรียสมากเซิร์ฟนี้เนาะ จริงๆเซิร์ฟหลักผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะผมก็ฝากน้องๆเขาช่วยฟาร์มของให้อะไรให้ เพราะว่าเก็บไว้รีวิวตัวละครแปลกๆให้เพื่อนๆเล่นดูครับ ได้เล่นให้เพื่อนๆดูครับ ก็ประมาณนี้เนาะรอบละประมาณ สองพัน กว่าๆเออเดี๋ยวผมไปดู กิจกรรมเพิ่มเติมก็จะมี เดี๋ยวนะ ปลาทองนะครับปลาทองก็ แนะนำนะครับถ้าใครจะเอาสุด มันน่าจะเติมได้ถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะหมื่นหมื่นห้าหรือเปล่าน่าจะประมาณนั้นแต่นี่ไม่ได้เติมไว้ครับเพราะว่าเติมเนี้ยค่อนข้างเกลือครับ ก็เลยค่อนข้างท้อครับไม่ค่อยอยากจะเติมไว้เท่าไหร่ โอเคครับแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับกับการ จับนกวายเนาะ เทคนิคนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกไปเวลาจับพวกเทพหลุดในเขตลับให้กด reset แบบจับ auto ก่อนแบบนี้นะครับจนของเราเต็มแล้วเราก็เอาของไปฝากในแล็ปท็อปเพื่อที่ เราจะได้ไม่ต้อง รีโดยที่เสียเปล่า เสียเปล่านี่คือยังไงเวลาเรารีครับมันไม่ได้จับใช่ไหม เราก็จะ เสียโอกาสในการจับโปเกมอนฟรีไปเผื่อบางทีมันมีตัวที่เราไม่มีหรือว่าตัวที่เรายังฝากแล็ปท็อปไม่เต็มเนี่ย มันบวก status ได้ด้วยนะพวกฝากแล็ปท็อปได้ฝากไอตัววิจัย ถ้าเราฝากวิจัยยังไม่เต็มก็แนะนำจับ auto ไปก่อนจนเจอเทพที่เราจะ ต้องการจับจริงๆแล้วเราค่อยกดเข้าไปแล้วก็จับเอาครับ วิธีจับก็อย่างที่ผมทำให้ดูเลยก็คือ ให้กดปาหินแบบฟรีสองรอบนะครับแล้วก็กด แฮมเบอร์เกอร์ฟรีหนึ่งรอบ แล้วก็กด จับดูครับถ้ายังไม่ได้ก็กดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนมันขึ้นกระพริบว่าให้ใช้ ตัว ที่ว่า อาหารระดับสูงนะครับเราค่อยกดใช้ครับแล้วเราค่อยจับ ไม่งั้นเนี่ย มันจะเปลืองของครับถ้าเกิดว่าเราไปใช้ของระดับสูงทั้งหมดเลยเนี่ยต่อให้มีเยอะแค่ไหนก็ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มครับแนะนำก็จับประมาณนี้ก็ได้ครับ จับ ใช้แบบฟรีด้วยผสมกับแบบว่า ของที่หายากด้วย ถ้ายิ่งคนที่เป็นสายฟรี วี พี น้อยๆ หรือว่าคนที่ได้ของพวกนี้มาน้อยเนี่ย ของจับพวกนี้น้อย ก็แนะนำให้ใช้เทคนิคผมก็ได้ครับ จะประหยัดไปได้ประมาณนึงเนาะ หรือถ้าใคร ใช้ของหมดแล้วก็สามารถใช้เพชรได้เนาะ เพื่อให้ได้เทพที่เราต้องการนะครับ ไว้เดี๋ยวผมมารีวิวทีมที่เหมาะกับนกวายอีกทีนึงว่ามันจะเหมาะกับทีมไหนยังไงได้บ้าง วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ